สัปดาห์นี้จันทร์ทันดวงมีความห่วงใยผู้สูงอายุทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะเกณฑ์ดวงของผู้สูงอายุสัปดาห์นี้เนี่ยมีเรื่องมากมายให้ต้องระวังกันค่ะ ทั้งในเรื่องของการลื่น หกล้ม กระดูก หรือว่าไม่สบายกระทันหันบอกเลยนะคะว่าต้องคอยระวังแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับพบกับผมหมอต้องจิตต์นะครับในรายการจันทร์ทันดวง Tonkit สามหกศูนย์ ดอท คอม เรามาดูดวงคนที่เกิดวันจันทร์กันเลยดีกว่าครับผมการเรียนการงานของคนที่เกิดวันจันทร์การงานเริ่มอยู่ตัวมากขึ้นดีขึ้นปัจจัยบวกหมายความว่าเริ่มลำดับเวลาในการทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับการเงินครับการเงินเนี่ยอาจจะยังติดติดขัดขัดเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับมีเกณฑ์ใช้เงินก็มีเกณฑ์ต้องเขาเรียกว่าขายทรัพย์สินบางอย่างด้วยนะฮะแต่ว่าในทางตรงกันข้ามก็มีโอกาสซื้อของมีค่าเข้ามาในบ้านเหมือนกันความรักครับผู้มีความเจริญแล้วหมายความว่าใครที่มีแฟนมีครอบครัวความรักดีมากนะครับก็ถ้าเกิดเราติดขัดอะไรก็ปรึกษาคนรักของเราน่าจะหาทางออกให้เราได้ดีเลยนะครับสุขภาพครับ ช่วงนี้ยังไงก็ตามให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุลื่นหกล้ม โดยเฉพาะท่านที่เล่นกีฬานะครับมีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องกระดูกข้อขาทั้งหลายด้วยนะฮะและผู้สูงอายุด้วย วันอังคารครับการเรียนการงานของคนที่เกิดวันอังคารถือว่างานเด่นงานดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีและเป็นช่วงตักตวงนะครับท่านที่หวังในงานราชการหรือสอบใดๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงกว่าวันอื่นนะฮะ การเงินก็ดีมากมีโอกาสได้รับมรดกทรัพย์สินของมีค่าชัดเจนนะฮะเช่นมีการแบ่งที่ทางให้หรือว่าได้ส่วนแบ่งของผลประกอบการต่างๆที่ไม่คิดว่าจะได้ได้หนี้เก่าคงค้างคืนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ในเรื่องของความรักครับความรักนี่ถือว่าดีเหมือนกันแต่ให้ระวังรักซ้อนรักที่มีเข้ามามากกว่าสิ่งที่เป็นอยู่เดิมนะครับคนรักเก่าหรือคนที่รู้ว่าเฮ้ยมีแฟนแล้วก็ยังอยากจะรักก็จะเข้ามาพัวพัน ก็ยังไม่เป็นปัญหาในช่วงต้นนี้แต่ว่าอนาคตอาจจะบานปลายได้นะครับสุขภาพครับถือว่าดีไม่มีปัญหาใดๆครับไม่มีอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพเลยนะฮะก็ยินดีด้วย วันต่อมานะครับท่านที่เกิดวันพุธนะฮะการเรียนการงาน จริงๆปัจจัยบวกมาหลายสัปดาห์แล้วแต่ว่าสัปดาห์นี้ในช่วงนี้อยากจะให้ระวังสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางครั้งการที่เราลุกคืบหรือว่าชะล่าใจว่าเฮ้ยเราเคยทำดีทำได้แล้วทำต่อไปหรือลงทุนอะไรมากจนเกินไป จากกลายเป็นดีมันอาจจะแย่เลยสมมุติท่านที่เล่นหุ้นเนี่ยอย่าโลภนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านตั้งรอไว้แล้วต้องการมากกว่านั้นมันอาจจะร่วงเลยก็ได้เพราะฉะนั้นนี่เอาชัวชัวเอาในสิ่งที่คิดว่าได้น้อยแต่ได้นานดีกว่านะครับอันนี้เป็นคำเตือนสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะฮะการเงินครับการเงินท่านยังคงหมุนเงินได้ดีแล้วก็มองหาสิ่งที่ทำเงินได้มากขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่าหมุนเงินได้ทัน แต่ให้ระวังเงินรั่วหรือว่าการถูกหยิบยืมเงินหรือว่าไปกู้เงินมาลงทุนโดยใช้เหตุด้วยความรักครับภาพรวมความรักค่อนข้างดีปัจจัยดีมากนะครับก็ใครที่เคยทะเลาะกับแฟนหรือว่าเคยมีปัญหากันก็จะกลับมาค่อยๆคืนดีหรือหรือคุยกันไปเองนะฮะเรื่องเก่าๆก็พยายามลืมๆมันไปประมาณนั้นสุขภาพครับโอ้โหแย่นะช่วงนี้คือบางท่านเนี่ยระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็เรื่องของ เกณฑ์ผู้หญิงนะฮะมีซีสเนื้องอกหรือว่าต้องผ่าตัดไส้ติ่งใดๆก็ตาม นะรวมถึงทำศัลยกรรมก็อาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดใหญ่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ วันต่อไปนะครับวันพฤหัสฮะในเรื่องของการงานการเรียนนะครับ มีงานเข้ามาจนเรียกได้ว่าเครียดหมุนงานนะฮะหมุนงานเป็นระวิงแต่ไม่รู้ได้เงินหรือเปล่าแต่งานมากจนจนรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับส่วนการเงินเนี่ยพอใช้ได้ไม่ถึงกับดีมากแต่ก็ยังมีทรัพย์มีความมั่นคงในในสิ่งที่ทำอยู่พอสมควร ความรักครับเทวฤาษีนะฮะก็หมายถึงเรื่องของความรักที่เราไม่อยากจะเน้นเน้นเรื่องงานเป็นหลักนะครับความรักก็เลยดูเหมือนว่า คลุมเครือปล่อยคาราคาซังบางทีมีรักซ้อนก็ปล่อยคาราคาซังไปอย่างนั้นนะครับเขาเรียกว่าเน้นเรื่องงานเป็นหลักมากกว่าสุขภาพครับผม สุขภาพช่วงนี้ไม่ค่อยดีระวังไม่สบายกระทันหันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทานวิตามินดูแลตัวเองนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ มาถึงคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในเรื่องของการงานการเรียนครับการงานเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยมากจนต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินคดีความการฟ้องร้องหรือการถูกเอาเปรียบจาก คู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงานนั่นแหละฮะก็ต้องระวังด้วยส่วนการเงินเนี่ย เป็นเงินหมุนที่พอใช้ได้แต่ว่าแค่พอมีพอใช้นะไม่ถึงขนาดดีมากจน จนเราปันมาทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นเกณฑ์การลงทุนต่อเนื่องกันไป ส่วนความรักเนี่ยคนวันศุกร์ดูเหมือน ระวังนะฮะระวังเรื่องของคนรักตีจากนะหรือว่าระวังเรื่องของความรู้สึกเก่าๆที่ไม่ดีกลับมาระวังถูกหลอกหรือใดๆก็ตามนะครับเรียกว่าทำงานจนจนบางทีเราอาจจะพลาดเองในเรื่องของความรักเราอาจจะเสียเข้าไปตอนที่เราอยากได้ก็ได้งั้นเรื่องความรักนี่ต้องเน้นนิดนึงนะฮะอย่ามัวแต่ทำงานเพลิน นะครับเรื่องของสุขภาพนะฮะสุขภาพไม่มีปัญหานะครับก็อาจจะจุกจิกบ้างนิดหน่อยสำหรับผู้สูงอายุและเด็กเล็กเท่านั้นเองแต่โดยพื้นฐานของวัยกลางคนหรือคนทำงานเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับถ้าจะระวังนิดนึงก็แค่เรื่องของไม่สบายกระทันหันซึ่งก็แก้ไขได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร วันต่อไปนะครับนั่นก็คือวันเสาร์นะฮะ วันเสาร์ในเรื่องของการเรียนการงานต้องถือว่าค่อนข้างมั่นคงมากนะครับมีโปรเจกต์ใหญ่มีงานใหญ่ที่รอให้คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ทำเป็นความท้าทายใหม่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากนะครับการเงินการเงินนี่อาจจะเป็นเงินหมุนเหมือนกันนะครับแล้วก็ระวังคนรอบข้างมาขอความช่วยเหลือคนวันเสาร์จนกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อน่ารำคาญนะครับมีเงินเก็บไว้กับตัวดีกว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องให้ใคร ความรักครับ ความรักเนี่ยยังไม่ใช่เรื่อง อ่าที่จะต้องเน้นนะครับสำหรับคนวันเสาร์เพราะว่าเรื่องงานน่าจะเด่นกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังโสดนี่ไม่ต้องไปไขว่คว้าหาคนที่มีคู่แล้วก็อยู่กันเหมือนเพื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่าเป็นช่วงตักตวงบางอย่างของคนที่เกิดวันเสาร์ สุขภาพครับสุขภาพดีไม่มีปัญหาเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับช่วงนี้หลายๆวันเนี่ยที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับระวังญาติผู้ใหญ่ ในบ้านเขาเรียกว่าหกล้มกระดูกกระเดี่ยวหักนิดนึงเท่านั้นเองแต่ส่วนตัวไม่มีอะไรเป็นพิเศษ วันสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือวันอาทิตย์การเรียนการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ปัญหาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับในเรื่องของการงานก็คือท่านที่ต้องไปแก้ไขปัญหาหน้างานท่านที่ทำในสายงานพวกก่อสร้างอินทีเรียทั้งหลายเนี่ยโหแก้งานเป็นว่าเล่นเลยแต่ว่าภาพรวมก็ยังดีอยู่ นะครับการเงินครับตอนนี้เป็นเงินหมุนต้องระวังนะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะเงินอาจจะยังไม่ดีเหมือนเดิมนะครับมีคนมาเอาเปรียบเรื่องเงินด้วยระวังชวนลงทุนแล้วสูญเปล่าด้วยถูกหลอกนั่นเอง ความรักเนี่ยไม่ค่อยดีมันมีความเครียดหรือว่ารักไม่เหมือนเดิมหรือสิ่งที่คาดหวังไม่เป็นไปตามหวังก็เลยซีเรียสมากๆเลย สุขภาพครับ อันนี้ต้องระวังสำหรับบางคนเลยครับระวังในเรื่องของโรคหัวใจเบาหวานในผู้สูงอายุส่วนวัยกลางคนนี่ก็อาจจะมีโรคแปลกๆเช่นเป็นหัดเยอรมันเป็นอีสุกอีใสเป็นงูสวัสด์นี้เกิดขึ้นได้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยนะฮะ ก็เป็นว่าครบเจ็ดวันนะฮะกับการพยากรณ์กับผมหมอต้องจิตต์นะครับเดี๋ยวไปดูคำถามไฮไลท์กันดีกว่า
มาถึงคำถามไฮไลท์ของเราค่ะช่างน่าอิจฉาคนในวันนี้เหลือเกินนะคะที่ทั้งได้รับมรดกซึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่จะประเมินค่าไม่ได้และยังจะมีสิ่งของมีค่าอื่นๆอีกแถมเรื่องที่ดีที่สุดเนี่ยนะคะจะมีคนที่ยืมเงินคุณไปนานแล้วอะค่ะเขาจะเอาเงินจำนวนนั้นมาคืนนะคะแล้วถ้ามันเยอะมากจริงๆจนใช้ไม่ไหวเนี่ยก็เอามาแบ่งกันได้เนาะ
จริงๆเด่นชัดอยู่วันเดียวจริงๆนะคือวันอังคารนะครับมีโอกาสได้รับส่วนแบ่งหลายๆอย่างในหุ้นส่วนมรดกทรัพย์สินสวนยางพื้นที่หรือการเทรดต่างๆวันอังคารน่าจะเด่นที่สุดนะครับก็ยินดีด้วยวันอื่นถ้ามีก็โชคดีนะครับเอาเป็นว่านี่คือการพยากรณ์เจ็ดวันครับผมหมอต้องจิตต์ในรายการจันทร์ทันดวง Tonkit สามหกศูนย์ ดอท คอม วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ